Map. The Lala this one, yeah? Okay, so we come here free. Okay, now okay. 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 this is an oven. Okay. okay, you open it. Okay, we put. It. We have to open it and to Aww. see and again to see. Okay. Okay. Five ten minutes. We'll Why we have to show the big biggest one? Right? Because the biggest one is it already it's you wow. can have it. But it's small, it has to be big. ข้างนอกมันใช่างรอกมันกรอบมากอ่ะนี่คือเป็นครั้งแรกที่กินขนมปังแบบออกจากเูาอบแล้วบบกินเลยอะ่ะ Yes เ e s Okay Good here ครับ Good Very, Very good, good. You l i k อ่ะอ h easy Oh easy g นี่ก็คือแบบที่อบเสร็จแล้ว ตามาเตียเขาจะวัดให้ทุกลูกอ่ะขนาดมันเท่ากันประมาณลูกละห้าสิบกรัมแต่ว่าตอนเราทำมันาก็ทำไปเรื่อยๆบางลูกมันก็เลยจะใหญ่บางเล็กบ้างแลวดูเชฟแต่ละอันไม่เหมือนกันเลยแต่รสชาติดีมากเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วลูกหนึ่งอร่อยมากเลยนี่ยังร้อนอยู่เลยพอเมื่อกี้เราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งขนาดแป๊บเดียวนะแดดมนแรงบวยก็เริ่มแห้งแล้วเราต้องมากลับบวยกัน พิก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 บัวเพราะเราจำไม่ได้ว่าเราพิกลูกไหนไปแล้วบ้างพิกใหม่อ่ะ นี่สิเมน์วันนี้โอเคครั This one is a kumano beef. Oh kumano นี่ละ kumano um Barbecue style I put the fire so when it s ready smoke comes out. Ah okay. โอเค Then open it pick up dip with this sauce. Oh อันนี้ซอสค่ะนี่เป็นเหมือนบานนร์บีคิว <yeah? S 2> พอมันสุกมันก็จะมีควันขึ้นมาอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะดิบกับน้ำบาร์บีคิวน,นี้ Yes soy sauce <Okay. S 2> and this one is wild w i l d mountain vegetables อันนี้เป็นผักที่เก็บมาจากบนภูเขา Fresh wild mountain vegetables ผผักผัก We made a salty plum with a lot of liquid, it's a vinegar, we use it, this salad. Okay. okay, and peppers, with dry bonito, bamboo shoot, chicken. chicken. Okay, okay. okay. คขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้าักทีมาได้ทักอันนี้แค่ Enjoy your meal Thank you อันนี้มันเป็นมะเขือเทศเราจะได้กลิ่นของความเป็นส้มตำกำลังคิดถึงส้มตำอยู่ญี่ปุ่นอร่อยมันสดอ่ะไม่มีกลิ่นแตงกวาเข้าไปกรอบมากเขียวรสมัน so hard we can break through And even though I know I told you It's not enough I'm still here with you, babe And I want you, my love เราอยู่ที่ชินปุสชั่นกําลังต่อรถไปคัสุอุระเรารอที่คนขับ ตกนี้คือสวยมากอ่ะเออน้ำตก